ร้านนี้ตัดดีจริงๆเลย เซ็ตผมมาให้ซะหล่อเลย หาอะไรกินดีกว่า หล่อครับ เราซื้อข้าวให้ครับใจเย็นนะครับ อ่าไอเราก็เพิ่งทำผมมาหล่อๆซะด้วยสิ ใส่หมวกกันน็อกคงเสียดายแย่เลย ผมหล่อๆอย่างเงี้ย ไม่ใส่ละกันลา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  เฮ้ยนี่อะไรวะ เฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าหมวกกันน็อก ไม่ได้สิ เราต้องไปหาน้องเชอรี่ เก็บหมวกดีกว่า อะไรวะเนี่ยพลังแห่งหมวกกันน็อกเหรอเนี่ย บ้าไปแล้ว ใส่ก็ได้ ก็เพราะว่าปลอดภัยไว้ก่อน ขับมอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งกันด้วยนะครับ